คุณคือลูกรักจักรวาล อย่าเพิ่งรู้สึกแย่กับสิ่งที่หายไป เพราะจักรวาลได้เตรียมของขวัญดีๆเพื่อรอคุณอยู่นะคะ นี่คือพลังงานของไพ่ ลองฟังดูค่ะว่ามันคือเรื่องราวของคุณไหม ถ้ามันตรง ถ้ามันใช่ ก็ลองรับพลังงานดีๆตรงนี้ไปค่ะ สิ่งที่อูเห็นจากไพ่ในใบแรกเลยนะคะ คุณรู้สึกว่ามันมันน่าจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกน้อยใจ รู้สึกท้อใจ คุณอยู่ใน part ของการวนกับความคิดของตัวเอง คุณถูกหักหลัง คุณถูกนอกใจ คุณรู้สึกว่าทำไมมันมีแต่คนทำร้ายฉัน แล้วทำไมคนที่ทำร้ายคุณเนี่ย ถึงได้ดูมีความสุข กลับเป็นตัวคุณที่อยู่ในจุดที่น้อยใจ เสียใจ และรู้สึกว่าโลกเนี้ยมันช่างไม่ยุติธรรมกับคุณเลย หลังจากนี้ไปมันคือพลังงานของไพ่แล้วนะคะ ถ้ามันใช่ในเรื่องราวที่อูเคยพูดมา เรามาดูกันต่อค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่มันขึ้นมาบอกว่า เห็นทางแยกตรงนี้ไหมคะ คนเรานะคะมันต้องมีจุดหนึ่งของชีวิตที่มันจะมีทางแยก คนไหนที่มันไปต่อกับชีวิตของคุณไม่ได้ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดีนะ แต่มันแปลว่าคนคนนั้นไม่สามารถที่จะ support หรือไปต่อกับอนาคตของคุณ โชคชะตาหรือจักรวาลเนี่ย มันคัดสรรสิ่งที่คู่ควรกันไปด้วยกัน คนคนนี้ศีลไม่ได้เสมอกับคุณ คนคนนี้ไม่ได้โอเคกับคุณ เขาไปเลือกสิ่งที่มันต่ำกว่าคุณ เพราะมาตรฐานของเขา มันอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่อยู่กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาก็คือ คุณเจอทางแยกของชีวิตและโดนออกมาจากสิ่งที่มันไม่โอเค หรือคุณอาจจะบอกว่าเขาที่ไม่โอเคกับคุณ หรือเขาที่ไม่คู่ควรกับคุณ มันได้ออกไปจากชีวิตคุณ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันคือโชคชะตาและจักรวาลตั้งใจในการถีบคุณออกจากคนคนนี้ ต้องใช้คำว่าถีบเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณมันมันเหนียวอ่ะ คุณสู้ชีวิตอ่ะ คุณไม่ยอมไปไหนง่ายๆ คุณสู้กับความรัก คุณสู้กับสิ่งที่คุณตั้งใจ ดังนั้น ถ้าจักรวาลไม่ถีบคุณออกมา ไม่เจอเรื่องแรงๆ คุณไม่ยอมออกมาจากจุดนี้แน่นอนค่ะ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่มีความยึดมั่น ตั้งใจในเป้าหมายของตัวเองสูงมาก ดังนั้นณจุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจักรวาลตั้งใจให้คุณออกมาจากคนคนนี้ นะคะเนี่ยมันคือเป็นเรื่องของโชคชะตาเพื่อให้คุณกลับมาทบทวนตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกแย่คุณอาจจะรู้สึกไม่โอเคก็แน่นอนสิ คุณกำลังไปเลือกกับสิ่งที่มันต่ำกว่ามาตรฐานของคุณหรือมันไม่คู่ควรกับคุณ เพราะฉะนั้น ของที่มันไม่คู่ควรกันมันก็ต้องหลุดออกจากกันมันคือเรื่องธรรมชาติมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนที่มันดีกว่าเขาคนนี้เข้ามา คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยนะคะเขาคนนี้เนี่ย จะเข้ามาให้ความจริงใจให้ความชัดเจน แล้ว ดูแลคุณด้วยมีโอกาสจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ เขาจะเข้ามาดูแลคุณหลักๆเลยอะ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะเฝ้ามองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่กล้าเข้าหาคุณเพราะตัวคุณเองเนี่ยงมงายอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆหรือสิ่งที่มันแบบเป็นไปไม่ได้แล้วปิดกั้นตัวเองอยู่กับสิ่งเดิมๆไม่เปิดใจสักทีเพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้คือคนที่โชคชะตาเข้ามาเป็นของขวัญจากจักรวาลที่จะเอามาให้คุณแต่คุณน่ะจะต้องหลุดออกมาจากสิ่งเดิมๆให้มันได้ก่อนขอดูหน่อยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะคุณจะได้เพื่อนคู่คิด คนคนนี้จะเป็นทุกอย่างให้กับคุณสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดเป็น safe zone เป็นแหล่งสบายใจให้กับคุณ คนคนนี้นะคะเขาจะพาคุณไปสู่การก้าวในในจุดของหน้าที่การงานและความก้าวหน้าในชีวิต และบอกได้เลยว่าเขาจะมีความมั่นคงเขาจะดูแลคุณน่ะ ดูแลคุณแบบไม่ไปไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นจะมานั่งเสียดายกับสิ่งที่ ไม่คู่ควรกับคุณไปทำไมคะ เพราะว่าสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามามันดีกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ